พร้อมแล้วสวัสดีค่ะ เห็นไหมสวยมากน่ารักมากเลย เอ้า เห็นไหมคุณพ่อคุณแม่กติกามีอยู่ว่าให้ส่ายก้นไปกับลูกๆด้วย
โอ้โห แฟนฉันนะคะเนี่ยคนไหนแฟนคนไหนก็เชียร์กันเอาเลยนะคะ
สายแรงๆลูกตุ๊กตามาแล้วตุ๊กตามาแล้วเอ้าเฮ้ย เฮ้ยเอ้าเฮ้ยเฮ้ย
ห้องนี้ชาร์จแบตเต็มที่นะคะเนี่ย
เฮ้ย โอ้โห หมดนมไปสามขวดก่อนขึ้นเวทีอะไรแล้วลูกเร็วๆ เห็นไหมลูกๆของเราน่ารักไหมคะ ข้างหลังสายหน่อยลูกเร็ว
จิตใจตรงกัน ผูกพันรักใหม่
โอ้โห
สุขใจเหลือเกินรักเพลินสดใส
สุดยอดจริงๆเลย ชาร์จแบตมาเต็มที่เต็มที่วันนี้
มอบรักให้เธอ ใจฉันเมื่อลอย หากเธอยังคอย ฉันพลอยอิ่มใจ
อ่ะยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยคุณพ่อคุณแม่ถ่ายภาพแล้วจ้ายิ้มหน่อย
หกนาฬิกา
อ่ะบอกมือสูงสูงลูก
แอบมาพบเธอ เจอกันทุกที่โสภีงามแท้ ไม่แพ้เทวี จันทร์สีผ่องเพ็ญ เธอคงมองเห็นฉันเป็นยอดชาย
จากเสื้อผ้าหน้าผมแล้วเป๊ะมากนะคะ
น่ารักที่สุดเลย
ภูมิใจฉันได้เธอมาจะถนอมกล่อมเธอ ยามมองฉันซึ้งเลิศเลย ยามเธอรอยยิ้มให้มา แก้มเธอแดงนางนา เจ็ดนาฬิกา รีบมาเล่าเรียน ใจยังหมุนเวียนถึงเรียนสับสน ชอบคิดกังวล ไม่พ้นเรื่องเธอ นี่ไงเพื่อนเกลอรูปเธอแฟนฉัน
อ่ะสายหน่อยลูกสายหน่อยเร็ว คุณพ่อคุณแม่เตรียมพวงมาลัยดอกไม้แล้วลูกเต็มที่ลูกจัดเต็มเลยคืนนี้เอ้า
เด็กๆนะคะทำอะไรก็น่ารักนะคะทำอะไรก็น่าดูนะคะ
สายหน่อยลูกสายหน่อยเร็ว
ภูมิใจฉันได้เธอมาจะถนอมกล่อมเธอ
รู้สึกว่าสาวๆห้องนี้จะเผ็ดมากเลยนะ
ยามมองฉันซึ้งเลิศเลย ยามเธอรอยยิ้มให้มา แก้มเธอแดงนางนา เจ็ดนาฬิกา
โบกมือหน่อยโบกมือให้คุณพ่อคุณแม่หน่อยคุณพ่อคุณแม่ก็รับปุ๊บโบก
รีบมาเล่าเรียน ใจยังหมุนเวียนถึงเรียนสับสน
รับลูกหน่อย ยืนแข็งอยู่นั่นแหละ
ชอบคิดกังวล
ไม่ค่ะคุณครูสาวรส
ไม่พ้นเรื่องเธอ
คุณพ่อคุณแม่อึ้งทึ่งในความสามารถของลูกๆนะคะ
นี่ไงเพื่อนเกลอรูปเธอแฟนฉัน
ไหนแฟนฉันคะมัวแต่ถ่ายรูปนะคะชูมือบ้างก็ได้ผู้ปกครองค่ะ
นี่ไงเพื่อนเกลอรูปเธอแฟนฉัน
เก่งมากคุณพ่อคุณแม่ยกนิ้วโป้งให้เลยลูกฉันลูกฉัน
คุณพ่อคุณแม่บอก กดไลค์เลยค่ะ
ใส่หน่อยลูกแล้วเก่งที่สุดเลย
One, two, three, go.
นี่เด็กสามขวบของเราเองนะคะยังมีความสามารถยังถึงขนาดนี้เลยโอ้โหโบกมือคุณพ่อคุณแม่โบกมือโบกมือ
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
เห็นไหม